Kiếm quán phở nào đó thả xuống các thầy cô tự túc té. Rồi chiều thì đi cái khu vực trung tâm á, đi vòng vòng trung tâm chơi chơi xong rồi cũng tự túc tiền vé luôn. <laughs> Thầy cô muốn đi tham quan là tự bỏ tiền vé luôn. Xong rồi tối thì kiếm đồ ăn rồi về vậy thôi. Còn ngày còn จำไม่ผิดว่าปีนี้ตั้งเป้าเป็น7นะคะ ตั้งเป้าเป็น7เพราะว่าอยากให้ถึง 2030 นะคะ จะได้จะโต 15%ค่ะ ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าจับง่ายๆว่าโดยเฉลี่ยค่ะ เวียดนามตั้งเป้าเศรษฐกิจโตประมาณ 5-6%ต่อปีค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือบรรลุเป้าตั้งแล้วเราได้ค่ะ
เรามาที่ตัวเปอร์เซ็นต์มาแม่ๆแต่เรา
ถือว่าเป็นอัตราการเศรษฐกิจมีอัตราการโตที่ค่อนข้างดีในระดับโลกค่ะ
เชียร์ที่ตัวเปอร์เซ็นต์เขาเนียนเตาที่ตัวเปอร์เซ็นต์เขาเนียนเจ้าอย่างเตาหา
ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดว่า 5.5 ตั้งเป้าเป็น 6 และได้ 5.5 ปี 2023 นะคะ แต่ 2024 นี้แค่ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลค่ะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าช่วง 6 เดือนแรกอะค่ะ ก็ตั้งเป้า ช่วง 6 เดือนแรกก็ค่อนข้างจะตามเป้าอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสรุปของ 2024 แค่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ แต่ก็น่าจะใกล้เคียงใกล้ๆ หรือว่า ตะบรรลุเป้าค่ะ เพราะว่า GDR FDI ที่ลงทุนมาเวียดนามตอนปีนี้ก็เพิ่มนะคะ เวียดนามช่วงนี้เปิดประเทศแล้วก็ต้อนรับ FDI อะค่ะ ทุน FDI จากต่างประเทศเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ รัฐบาลมีสิทธิประโยชน์นะคะ มากมาย แต่เวียดนามตั้งเป้าว่าเราจะเป็นฮับของเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เทคโนโลยีขั้นสูง เพราะฉะนั้นนะคะ ธุรกิจที่มาลงทุนในเวียดนาม เราจะต้อนรับธุรกิจนะคะ ในด้านของเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างถ้าเราได้อ่านข่าวมาว่าล่าสุดนี้ค่ะ CEO ของ NVIDIA ค่ะ ที่เขามาเวียดนาม แล้วก็ท่านประธานาธิบดีของเวียดนามก็ต้อนรับแล้วก็พาไปนั่งกินเบียร์ริมถนนที่ฮานอยอะค่ะ เห็นค่ะอาจารย์เห็นข่าวนั้นไหมคะ ที่บอกว่านั่งชีเบียร์นะคะ ชนแก้วที่นะคะริมถนนนะคะ ก็ NVIDIA อะค่ะ เขาเป็นบริษัทชิปใหญ่อันดับหนึ่งของโลก เขาจะมาทำฐานข้อมูล Big Data ที่เวียดนามค่ะ NVIDIA เขามารอบแรกคุยกับเวียดนาม จากนั้นก็ไปไทย แล้วก็บอกว่าจะทำที่ไทย แต่สุดท้ายก็ไปสร้างโรงงานที่อินโดนีเซีย แล้วรอบนี้กลับมาเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เซ็น MOU แล้วค่ะ ว่าจะทำฐาน Big Data ที่เวียดนามค่ะ นะคะ เรามุ่งเน้นในการที่เป็นเศรษฐกิจเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างที่เวียดนามอะค่ะ เราจะมีนะคะสวน High Tech Park อะค่ะ ก็อยู่ที่โฮจิมินห์ที่ดานังแล้วก็ที่ฮานอย แล้วก็บริษัทของเวียดนามนะคะ โดยเฉพาะพวกบริษัท ซอฟต์แวร์ IT อะค่ะอย่าง FPT อะค่ะได้รับการส่งเสริมนะคะจากรัฐบาล FPT อะค่ะเขาเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่สุดของเวียดนาม แล้วก็เขาก็ทำเป็นระบบนิเวศเขามีโรงพยาบาล เขามีโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนไปถึงระดับมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ส่งเสริมในด้านของผู้วิชาเกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ นั่นแหละค่ะที่เวียดนามตอนนี้จะให้ความสำคัญค่ะนะคะ
Yeah.
เด็กเวียดนามอาชีพที่ ไม่ได้เรียกว่าเป็นยอดนิยมแต่หมายถึงว่าสาขาวิชาที่ มีความต้องการสูงแล้วก็เงินเดือนดีนะคะ ส่วนใหญ่เด็กอะยังไม่ทันจบก็ได้งานแล้วก็คือ IT ค่ะนะคะ IT ที่เวียดนามตอนนี้ก็ นะคะคนเขาเรียนเยอะแล้วก็เด็กเด็กจบ IT ส่วนใหญ่ก็คือเงินเดือนดีค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ปีที่แล้วที่กระแส lay off ถูกปลดพนักงานนะคะในด้านของวงการ IT นะคะ เวียดนามก็โดนกระทบเหมือนกันค่ะนะคะ คนแบบว่าถ้าเด็กเขาอัปเกรดตัวเองไม่ได้ไม่คือเขาไม่สามารถอัปเกรดตัวเอง เขาก็ถูกนะคะปลด พนักงานเขาก็ถูกปลดก็มีเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ว่า IT อะถ้าคนเก่งๆอะเงินเดือนสูงมากเลยค่ะที่เวียดนามเงินเดือนสูงมาก
ใช่ที่ก็เคยยืดคนอะไรพนักงาน
แต่ถ้าถามว่าปีนี้อาชีพไหนที่ยอดนิยมที่สุดค่ะ TikToker ค่ะ เล่น TikTok ค่ะ นะคะ TikTok นี้ได้เงินดีค่ะ ปีนี้ได้เงินดีมากดังนั้นอาชีพยอดที่สูงสุดตอนนี้ค่ะ ก็คือ TikToker ค่ะ Influencer ทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ เริ่มเข้มงวดไม่แน่ใจว่าในเรื่องของ TikTok เขาจะมีนโยบายอะไรที่ ในการคุมเรื่องเนื้อหาอะไรต่างๆ หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเห็นก็มีแนวโน้มเหมือนกัน แต่ว่าเวียดนามปีหน้านี่แหละ 2025 กำลังวุ่นวายกับเรื่องปรับโครงสร้างการปกครองอะค่ะ ที่น้องแคทเคยเล่าเมื่อวานว่า ลดจำนวนกระทรวงจาก 13 กระทรวง ตอนนี้เราเหลือแค่ 9 กระทรวงนะคะ รวมหน่วยงานต่างๆ แล้วก็รวมจังหวัด รวมอำเภอนะคะ เพื่อลดจำนวนข้าราชการ เพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะยุ่งกับเรื่องนี้มากกว่า และ
อ๋อ
2026 เราก็เลือกตั้งอีกค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วง 2 ปีหน้าก็น่าจะยุ่งกับเรื่องของการปกครอง ส่วนเขาก็มีการตรวจนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ที่เวียดนาม ถ้าเราโอนเงินผ่านธนาคารจะต้องมีการสแกนหน้า เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และเห็นล่าสุดนี้เขาออกข่าวว่าอาจจะเล่นโซเชียลมีเดียค่ะ จะต้องแบบว่าสแกนหน้าหรืออะไรแบบนั้นก็คือเริ่มมีแบบ บริการคุมนะคะมากขึ้นแล้วก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในด้านของโซเชียลมีเดียในด้านของอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
การปกครองงาน การออกต่างประเทศ คอยเป็นคนเรื่องหน่อย ภาคนะ
Em làm thế thì tốt đấy.
Dạ, đúng rồi.
แถววิ่งคือว่า แคบแคบ เอาไปมือเดียวนี่ก็สุดประเทศแล้ว แต่มือเดียวสุดประเทศแล้วแถววิ่งแล้วเนาะ
ของเลย
ติดกับน้ำของน้ำของที่นี่
ค่ะค่ะ
ถามไกล แม่น้ำอะไร
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะผ่านแม่น้ำโขงค่ะนะคะ แม่น้ำโขง แม่น้ำนี้ค่ะแม่น้ำโขงเวลาเข้ามาที่เวียดนามเข้ามาในพื้นที่เวียดนามแบ่งออกเป็นสองกิ่ง กิ่งข้างบนเรียกว่าแม่น้ำเตียนจาง ถ้าเราดูในแผนที่ค่ะจะแบ่งเป็นสองกิ่ง กิ่งบนและก็กิ่งล่าง กิ่งบนเรียกว่าแม่น้ำเตียนจางค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านกิ่งบนแม่น้ำเตียนจางนะคะ ส่วนเดี๋ยวไปที่หวินลง จุดเป้าหมายของเราจะอยู่ที่กิ่งล่างค่ะ เรียกว่าแม่น้ำเฮาจางค่ะ นะคะ
กว่าข้ามแม่น้ำของ
บอกว่าเพื่อประชาชนก็จริง แต่ตามทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้น แต่ข้อที่จริงแล้วเจ้าของเขาขายไปไม่รู้ผ่านกี่มือแล้วค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ราคาก็แพงอยู่ค่ะ ไม่ถูกค่ะ
Cái nhà này nó làm kiểu gì không hiểu được.
Ừ?
Cái nhà bên trái.
Nó làm cái đó nó hết tiền.
Không phải, nó làm cái kiểu gì á? Không biết cái kiểu của đạo Hồi hay sao?
Anh mà đi Nam Định đi, anh đi Nam Định đợt trước á, mình người Nam em ra Nam Định em nhìn đi cái khu Nam Định đó, nhà mà toàn là biệt phủ, mà biệt phủ mắc cười lắm anh, toàn mấy cái đồ, mấy cái kiểu mà tròn tròn của ngôi hồi ấy, đủ thứ kiểu á, bữa nhà này thì kiểu Pháp, nhà này kiểu Trung, nhà này kiểu không phải cái gì á.
Cái nhà này nó không biết nó có liên can tới cái nhà nhỏ nó không?
Ừ.
Thì hai cái
À, nhà nhỏ cái phải thấy không biết của doanh nghiệp nào, cái này của doanh nghiệp rồi.
Không phải doanh nghiệp, cái này của cái đạo gì?
Đạo hả?
Y như đạo Cao Đài hay là gì?
Sao thấy giống của doanh nghiệp chưa? Để coi
Doanh nghiệp
có bản có tiền.